ในที่สุดดาวเรืองก็ยินยอมให้ดนัยผู้เป็นลูกชายออกหาข่าวในคืนนี้ร่วมกับอิทธิโดยที่เทวินยังคงต้องพักผ่อนต่อไป จริงๆแล้วอิทธิต้องการใช้เดี่ยวมากกว่าเพราะคล่องตัวดีแต่ติดตรงที่ไม่รู้ถนนกับสถานที่จึงอาศัยดนัยเป็นคนนำทางส่วนปลาเหล็กไหลนั้นไปอีกแห่งหนึ่งโดยรู้กันกับอิทธิแล้ว อิทธิอาศัยปิกอัพของบริษัทบอการช่างเป็นพาหนะโดยบุษบันสั่งให้เขาออกมาใช้งานยังสั่งกำชับด้วยว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจะระเบิดรถทิ้งให้ทำทันทีเพื่อทำลายหลักฐานต่างๆอันจะนำความยุ่งยากตามมาภายหลัง ดนัยเป็นโชเฟอร์และขับไปตามที่อิทธิเป็นคนบอกโดยอิทธิไม่รู้จักสถานที่นั้นๆอยู่แห่งหนใดในเมืองหลวงแต่บอกตามที่ได้รับรายงานขณะที่รถยังติดอยู่บนท้องถนนดนัยจึงพูดขึ้น อิทธิผมรู้สึกละอายตนเองเหลือเกินที่ได้กระทำต่อคุณซึ่งไม่น่าให้อภัยเลย ผมว่า อิทธิให้ผมได้ระบายออกมาเสียบ้างนะไม่เช่นนั้นคงทุกข์ระทมไปตลอด งั้นก็เชิญเลยครับ หนุ่มห้าวซึ่งเวลานี้สุขุมขึ้นมากเปิดโอกาสให้ทนายผู้สำนึกผิดได้ระบายความในใจออกมาขณะนั่งมาในรถ2 ต่อ 2คุณนั้นดีต่อผมตลอดเวลาเสมอต้นเสมอปลายแต่ผมกลับทำคุณได้อย่างเลือดเย็นดีที่ตายเป็นคนกู้สถานการณ์ไม่เช่นนั้นผมคงเป็นคนบาปไปตลอดชาติที่ทำคนดีๆเช่นคุณ คนเรามันก็เป็นเช่นนี้แหละครับบางครั้งก็เดินหลงทางไปบ้างแต่ตอนหลังก็กลับมาเดินถูกทางและอาจจะหลงในเส้นทางอื่นอีกเป็นเช่นนี้แหละครับมนุษย์เราผมไม่ยึดมั่นถือมั่นเท่าไหร่นักเว้น ตอนเบรกแตกน็อตหลุดหรือตาต่อตาฟันต่อฟัน ดนัยรีบต่อให้แบบคนรู้ใจ ครับอิทธิรับเสียแต่โดยดีไม่มีบิดพลิ้ว ผมรู้ซึ้งคนแบบคุณนะอิทธิคุณเป็นคนรักเพื่อนรักหมู่คณะด้วยความจริงใจและเสมอต้นเสมอปลายไม่เป็นพิษภัยกับใครแต่ขณะเดียวกันถ้าใครทำคุณก่อนแล้วก็คุณสู้แบบคนใจเพชรจริงๆหาไม่ได้แล้วคนเช่นคุณผมไม่ได้เยินยอและก็ไม่ได้พูดเกินเลยแม้แต่น้อย อิทธิคงปล่อยให้ดนัยพูดไปเรื่อยๆไม่ได้เบรกหรือขัดคอแม้กระทั่งเอออใดๆเพราะดนัยเอาแต่เนื้อมาพูดกลับสะดุ้งเมื่อดนัยยิงคำถามเปรี้ยงเข้าให้ คุณกับตายมีอะไรกันแล้วใช่ไหม แต่ขณะเดียวกันคุณกับคุณบุตรก็มีอะไรกันที่เชียงใหม่เพราะพักบ้านที่ช้างเผือกหลังงามตั้งหลายวัน เปล่าครับ คุณปฏิเสธอย่างไหนกันแน่เพราะผมยัดคำถามทีเดียวสองกำแบบคดีความ ผมไม่มีอะไรกับคุณบุษบันครับ ฮะแบบนี้หมายความว่าคุณมีอะไรกับตาย ดนัยเน้นเสียงพลางชำเลืองนิดนึงแบบไม่พอใจตามประสาผู้เป็นพี่ชายที่น้องสาวตนเองพลาดท่าเสียทีแม้ผู้ชายคนนี้เขาจะยอมรับและพึงพอใจในหลายๆด้านก็ตามที ใช่ครับ แล้วคุณรักตายไหมล่ะ เรารักกันครับ แต่คุณกับคุณบุษบันก็รักกันนี่หว่า ดนัยลงด้วยซุ้มเสียงที่ไม่ค่อยพอใจเท่าใดนัก ผมเพียงแต่ชอบเท่านั้นไม่ถึงกับรักครับแต่ผมกับคุณตายกลับมีโอกาสใกล้ชิดกันความสัมพันธ์ของเราจึง เฮ้อ ผมหนักใจเสียแล้วสิ ทนายความหนุ่มเสียงขุ่นหน้ายุ่งขึ้นมาจากนั้นคนทั้งสองก็ไม่พูดอะไรกันอีกคล้ายบรรยากาศตึงเครียด ปานเหล็กไหลตกล่องปล่องชิ้นกับดวงพรอดีตหมอแสงเทียนอาบอบนวดโดยที่ดวงพรพลิกชีวิตมือนุ่มนิ่มนวดเหนือคนขี้เมื่อยมาถือปืนฆ่าคนไปแล้ว4 ศพเสืออีสานนั่นเองที่เป็นครูฝึกให้ทุกงาน คืนนี้ดวงพรกับปานแยกย้ายกันทำงานเมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้าแผนการทั้งหมดคืออิทธิมันโต ปานนั้นไปสืบสาวราวเรื่องรัตติรมส่วนดวงพรนั้นได้รับคำสั่งให้เฝ้าบ้านเมียหลวงของทนายความเทวินซึ่งคนในบ้านอพยพไปหมดแล้วแต่ป้องกันคนของศักดิ์ระพีเผาบ้านหรือระรานอย่างใด เสืออีสานบึ่งมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพักเมื่อตะวันตกดินไปแล้วโดยสวมหมวกกันน็อกเสื้อผ้าแบบนักแข่งรถแต่ไม่ครบชุดเท่านั้นปืนมีดและระเบิดมือระเบิดควันพร้อมดวงพรเองรอให้มืดกว่านี้อีกหน่อยเธอจะเร้นกายไปยังบ้านเมียหลวงของทนายเทวินเพื่อรอจับหมาจิ้งจอกสัก 2-3 ตัวคาดว่าจะมาระรานบ้านหลังนี้ซึ่งได้รับมอบหมายตามแผนการที่วางไว้ เมื่อทุกอย่างพร้อมดวงพรคว้าปืนพกสั้นคู่ชีพยัดใส่ซองพกแบบผู้ชายที่หน้าท้องกระสุนสำรองอีก6 นัดใส่กระเป๋ากางเกงยีนสวมหมวกคลุมใบหน้าแบบชายอก3 ศอกเธอเดินออกจากบ้านตนเองโดยอาการสงบปิดไฟทุกดวงจนมืดสนิทแล้วเดินลัดเลาะข้างซอยไปยังบ้านเมียหลวงของทนายเทวินห่างไปเพียง100 เมตรเศษนิดหน่อยเท่านั้นเธอภาวนาในใจเงียบๆสาธุคืนนี้ขอให้พวกนั้นแหลมหน้ามาที่นี่ทีเหอะเราจะยิงแม่งดิ้นปัดๆเลยล่อมา4 ศพชักมันมือว่าหรือวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงแล้วนอกจากสะใจแล้วยังได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากนายทุนอีกด้วยแต่ปานยิงได้แม่นมากและใจเย็นด้วยคงล่อมาเป็นสิบสิบศพแล้วแต่อิทธินี่สิไม่ใช่มือปืนเลยทำไมต้องมาเป็นหัวหน้าทีมเช่นนี้ด้วย ทุกคนแม้แต่ปานเองยังต้องเชื่อมือเพราะอิทธิเป็นคนใจถึงสมองดีนั่นเองคนเรามันอยู่ที่ใจจริงๆ ดวงพรเดินมาถึงบ้านร้างหลังนั้นและใช้กุญแจที่เจ้าของบ้านให้ไว้ไขเข้าไปที่ประตูเล็กและเล็ดลอดไปตามพุ่มไม้เถาวัลย์ข้างๆรั้ว เธอกับปานมานอนเฝ้าบ้านหลังนี้เป็นคืนที่3แล้วโดยนอนกันเงียบๆที่เรือนหลังเล็กทางห้องครัวเพราะสามารถมองเห็นเรือนหลังใหญ่ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านได้ชัดเจนเวลามีใครบุกรุกเข้ามา ขณะที่ดวงพรกำลังจะก้าวถึงเรือนเล็กหลังบ้านเธอต้องหันขวับมาที่ประตูบ้านเพราะมีเสียงใช้ลูกกุญแจไขดังแกรกๆดวงพรกระชาก.38ออกจากซองพกเบี่ยงตัวหลบกับมุมบ้านหลังใหญ่ซึ่งยกพื้นสูงเนื่องจากน้ำท่วมทุกปีเสียงไขกุญแจดังเป็นครั้งสุดท้ายประตูเปิดออกทันที ดวงพรคำรามในใจ ขอให้เป็นไอ้พวกนั้นทีเหอะแม่จะซัดไส้ทะลักให้ดู คำขอของดวงพรได้สมใจเมื่อชายในยามวิกาลจำนวน2คนเดินเข้ามาในบ้านอย่างระมัดระวังและมาแบบประสงค์ร้ายแน่เพราะมีถังน้ำมันติดมือมาด้วยคนละถังเป็นน้ำมันเบนซินแน่นอนเพราะได้กลิ่นโชยมา ดวงพรกล่าวว่าทั้งสองคนเดินเข้ามาได้ระยะที่ปืนพกสั้นตนเองสั่งได้คือราวๆ8 เมตรจะเหนี่ยวไกทันทีและทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจดวงพรหมดวายร้ายทั้งสองเดินย่องเงียบกริบโดยลัดเลาะตามรั้วเนื่องจากหลบแสงไฟที่หน้าบ้านใหญ่ในที่สุดมันทั้งสองคนที่ย่องเงียบก็หยุดกึกห่างจากดวงพรที่ยืนซุ่มเพียงไม่ถึง8 เมตรด้วยซ้ำ อดีตหมอนวดแสงเทียนจึงกดเข้าให้ โอ้ยโอ้ย วายร้ายทั้งคู่ร้องลั่นเมื่อโดนกระสุนวิ่งเข้ากระทบร่างล้มคว่ำลงไปทั้งคู่เพราะโดนในระยะใกล้ๆดวงพรอาหังการยิ่งขึ้นเพราะมันมือที่ล้มวายร้ายลงทีเดียวสองคนจึงเดินออกจากที่ซ่อนถือปืนจี้ไปยังสองวายร้ายอย่างขาดวิธีการที่ดีแถมยังพูดนำไปด้วย จะเผาบ้านงั้นเหรอไม่ง่ายดอกโว้ย วินาทีนั้น โอ้ย เธอกลับร้องลั่นกระเด็นผางเมื่อเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทางด้านหลังบ่งบอกว่ามีคนคุ้มกันมือวางเพลิงอีกทีซึ่งเล็ดลอดเข้ามาโดยที่ดวงพรไม่ทันได้เห็น ดวงพรร้องโอดโอยเพราะโดนเข้าไปเต็มเปาที่ตะโพกขวากระสุนฝังใน ส่วนมือวางเพลิงทั้งสองร้องครวญครางเบาๆเช่นกันแต่ก็เงียบเสียงลงไปคนหนึ่งอีกคนกลับลุกเดินโซซัดโซเซในมือหิ้วถังน้ำมันที่หิ้วมาด้วยบ่งบอกว่าอาการไม่สาหัสมากนักมือปืนที่ยิงคุ้มกันปรากฏตัวขึ้นตรงเข้าไปหาดวงพรแล้วเหนี่ยวไกอีก มันเป็นผู้หญิงจะไปให้ลูกพี่สอบสวนสิวะ มือวางระเบิดบอกช้าไปนิดแต่ดวงพรกลับเงียบเสียงลงไปเสียแล้วมันคนที่ยิงดวงพรรีบเข้าไปใช้เท้าเขี่ยร่างดูเห็นว่าเงียบไปมันจึงก้มลงสำรวจบาดแผลและจับชีพจรดู โดนไม่จังยังไม่ตายนี่วะเป็นผู้หญิงซะด้วยต้องเอาตัวไปให้ลูกพี่สอบสวนอย่างที่ไอ้นงว่า มันคนนั้นรีบกระชากร่างที่เปรอะเปื้อนเลือดขึ้นมาอุ้มแล้วพาออกไปทางประตูบ้านรวดเร็วเพราะนอกบ้านมีรถตู้จอดรออยู่ มือวางเพลิงที่รอดตายแต่บาดเจ็บไม่น้อยรีบกัดฟันราดเบนซินจนเกือบจะทั่วบ้านแล้วจุดไฟโยนใส่ทันทีจากนั้นมันคนนั้นก็เพ่นออกทางประตูลืมเพื่อนของมันเสียสนิทซึ่งหมดสติไปเพราะโดนเข้าบริเวณหน้าอกขวาเต็มรัก เวลานั้นไฟได้กระพือรวดเร็วเพราะมีลมพัดช่วยตัวบ้านก็เรือนไม้บางส่วนจึงลุกติดไฟได้เป็นอย่างดี ครู่ต่อมาไฟลุกโหมเคราะห์ดีที่ไม่ใช่ชุมชนแออัดจึงรอดพ้นจากการตกเป็นทะเลเพลิงแน่นอนแต่ชาวบ้านบริเวณนั้นโทรแจ้งตำรวจกับดับเพลิงวุ่นวายด้วยอัตโนมัติ ดวงพรได้สติอีกครั้งพบตนเองนอนเปลือยอ้าซ่ากลางห้องบนพื้นซีเมนต์ที่เย็นเยียบบนเพดานมีไฟนีออนสว่างจ้าสิ่งแรกที่เธอทำได้ก็คือ โอ้ย เธอเจ็บปวดปางตายจากบาดแผลกระสุนปืนจนหมดสติไปในตอนแรกแต่ตอนนี้ความเจ็บปวดนั้นเจ็บจนชาไปหมดแล้วจากเสียงครวญครางของเธอนี่เองทำให้แสนกับลูกน้องอีกสองคนของมันเดินเข้ามายืนเบิกตามอง มึงเป็นใครวะ แสนตะคอกถามลงไป กูเป็นแม่มึงไงไอ้ส้นตีน ดวงพรกัดฟันสวน อีฮา โอ้ย เธอร้องโหยหวนทันทีเพราะโดนแสนเตะเข้าที่เต้านมตะงานของเธอทันทีซึ่งเจ็บแทบจะหมดสติไปอีกครั้ง ลูกพี่ผมค้นดูหลักฐานแล้วไม่พบอะไรสักอย่างลูกหลานเจ้าของบ้านก็ไม่ใช่ครับลูกพี่แต่มันยิงปืนแม่นมากซัดไอ้หมานกับไอ้เด่นกลิ้งเลยครับตอนนี้ไอ้หมานเข้าห้องดับจิตไปแล้วส่วนไอ้เด่นรอดครับเพราะกระสุนทะลุ มือปืนลูกน้องของแสนรายงาน มึงเป็นลูกหลานบ้านหลังนั้นหรือเปล่ากูถามมึงดีๆตอบกูดีๆไม่เช่นนั้นกูดีดหัวนมมึงนะ แสนก้มลงถามเบาๆแต่เน้นเสียงจนหน้าขนลุกดวงพรแม้จะเจ็บแผลกระสุนที่ฝังในสักปานใดแต่พอแสนบอกว่าจะดีดหัวนมเธอเท่านั้นเธอถึงกับเบิกตากว้างบ่งบอกว่าความเจ็บปวดชนิดนี้ขึ้นสมองสำหรับลูกผู้หญิงจริงๆถ้าเป็นผู้ชายก็คงห้องเครื่องนั่นแหละ ไม่ อดีตหมอนวดระดับซูเปอร์สตาร์กัดฟันปฏิเสธ กูถาม กูก็ตอบมึงแล้ว ดวงพรแค่นเสียงสวน งั้นมึงเป็นใครเข้าไปในบ้านหลังนั้นทำไม แสนแค่นเสียงถามพลางเหงือเท้าจะเตะหัวนมโดยไม่ใช้นิ้วดีดดวงพรเองจึงตอบออกไปตามที่ได้รับการเสี่ยมสอนเมื่อมาถึงจุดนี้ กูจะเข้าไปงัดบ้านเพราะกูสืบดูแล้วเจ้าของบ้านไปต่างจังหวัดพวกมึงเป็นใครกันถึงจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นในตอนแรกกูคิดว่าพวกมึงเป็นเจ้าของบ้านที่กลับมากูเลยยิงใส่แต่กูกลับโดนพวกมึงที่ซุ่มอยู่ยิงเอา แสนหันกลับไปมองหน้าลูกน้องพร้อมกับรีบเอ่ยปากถาม มันพูดปดหรือจริงกันแน่วะมึงสองคนจับไตมันได้ไหม ลูกพี่ผมว่ามันถ้าจะพูดจริงเพราะไอ้พวกตัดช่องย่องเบามักจะไม่พกหลักฐานอะไร และจะเป็นตำรวจหญิงหรือลูกหลานบ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่แน่ใครมันจะเสี่ยงแบบนี้กลางค่ำกลางคืน ลูกน้องให้เหตุผลแสนพยักหน้า มันก็น่าจะจริงแต่มันสวยนะโว้ยมึงสองคนดูสัดทรงมันสิแม่งสวยอย่างนี้น่าจะไปขาย ดวงพรสะดุ้งยึกในใจต่อคำพูดของหัวหน้ามือสังหารซึ่งแสนจะบาดความรู้สึก ลูกพี่ขายตัวสมัยนี้ปลอดภัยที่ไหนกันเดี๋ยวเอ็ดแดกตายหา อ้าวก็ไหนพวกขายมันเคยพูดไม่ใช่หรือว่าเอ็ดไม่กลัวแต่กลัวอด แสนงัดความจริงขึ้นมาแย้งลูกน้อง ใช่ครับลูกพี่อีกะรีรุ่นที่พูดโดนเอ็ดกันจนตายเป็นผีไปหมดแล้วเวลานี้ไม่มีใครว่าแบบนั้นอีกแล้วเพราะงานอีหาเนี่ยมันถึงไม่ยอมไปขายตัวตัดช่องย่องเบาดีกว่าฟลุกได้เป็นแสนเป็นล้านนั้นลูกพี่ งั้นมึงสองคนเชื่อที่อีหานี่พูดใช่ไหมวะ ครับ สมุนทั้งสองตอบพร้อมกันเป็นเสียงเดียวกันแต่มันทั้งสองก้มลงจ้องมองส่วนนูนล่างของดวงพรตาลุกวาว แสนเหมือนรู้ใจจึงรีบเอ่ย โอเคกูถือว่างานจุดนั้นประสบผลสำเร็จบ้านเมียไอ้ทนายเทวินวอดไปทั้งหลังเพราะงั้นกูอนุญาตให้มึงสองคนเสียบอีหานี่ ขอบคุณลูกพี่เป็นอย่างสูงเลย มันคนซ้ายมือละล่ำละลักบอกพร้อมกับรีบเปลื้องกางเกงรวดเร็วเหมือนผีสอน แต่มึงสองคนจะต้องทำพร้อมๆกันให้กูดูเดี๋ยวนี้ หาลูกพี่ผมคงทำไม่ได้ มันคนร่างผอมสูงรีบก้มหน้างุดพร้อมทั้งขยับกางเกงเข้าที่เหมือนเดิมด้วยอาการที่มีพิรุธ ดวงพรข่มความเจ็บปวดแผลกระสุนโดยสงสัยในตัววายร้ายผอมสูงที่ไม่ยอมร่วมข่มขืนกับเพื่อนมันอีกคนที่จริงแล้วเธอรับได้ทั้งสองคนสบายๆในเวลาเดียวกันเพราะผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะแล้ว สาธุข่มขืนเราทั้งสองคนทีเถอะเราอาจมีทางรอดหรืออย่างน้อยก็ประวิงเวลาเราไปอีกหน่อยเพราะตอนนี้แผลกระสุนที่เราโดนนั้นมันเจ็บจนชาไปหมดแล้วและไม่ตายแน่จะตายก็โดนมันยิงแผลใหม่นี่แหละ ดวงพรวิงวอนในใจ แสนหันไปทางลูกน้องร่างเหมือนไม้เสียบผี ไอ้โยงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะทำไมมึงไม่ยอมข่มขืนอีหานี่พร้อมๆกันกับไอ้ดำมันวะ ผมอายของผมครับลูกพี่ เฮ้ยงั้นของมึงคงเท่าพริกขี้หนูเท่านั้นล่ะสิถึงได้อายนะ แสนและดำหัวเราะพร้อมๆกันกลับชะงักกึกเมื่อโย่งรีบเปลื้องกางเกงยีนรวดเร็วรูดลงคล่อมเท้า วินาทีนั้น เฮ้ยนั่นมันอะไร สองวายร้ายหลุดปากเป็นเสียงเดียวกันเบิกตากว้างเมื่อเห็นลำหักลำโค่นของไอ้โย่งสุดประหลาดล้ำดวงพรเองก็เบิกตาถลนต่อสิ่งนั้นอันเป็นประติมากรรมธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์ให้กับชายคนนี้ เธอผ่านชายมาร้อยชายไซทุกไซผ่านมาหมดต่างชาติก็นับไม่ถ้วนแต่ของชายคนนี้เธอโพล่งในใจ นรกนั่นอะไร คืนนี้จุนทำหน้าที่เป็นเลขาส่วนตัวของศักดิ์ระพีถึงเตียงพยาบาลเลยทีเดียวขณะนั้นเป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มเข้าไปแล้วจุนใช้มือถือเช็คงานจากทุกจุดที่ศักดิ์ระพีสั่งการไปแล้วรีบเข้ามารายงานในทันทีเสียงแผ่ว พวกมันกบดานเงียบกริบไม่ยอมโผล่ไปดูบ้านช่องเลยครับหนังที่พากรก็ไม่ไปทำงานที่แบงก์จนป่านนี้เทวินดนัยก็ไม่ยอมไปสำนักงานทนายความเลย คนของเราในบริษัทบอการช่างรายงานเข้ามาว่าไอ้อิทธิหายไปเลยครับตั้งแต่วันที่ไปเชียงใหม่คุณบุษบันยังคงหน้าเศร้าไม่ยอมยิ้มหัวกับใครเหมือนตอนกลับจากเชียงใหม่ใหม่ๆครับเจ้านาย ศักดิ์ระพีตอนนี้หมอเอาที่ครอบจมูกแต่มีผ้าก๊อซปิดปากแผลไว้เขาจึงพูดได้สะดวกขึ้นใบหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาทำเสียงแปลงหู แล้วแผนการคืนนี้ล่ะ มีสำเร็จเพียงจุดเดียวเท่านั้นคือบ้านเมียหลวงของไอ้ทนายเทวินตอนนี้วอดวายไปทั้งหลังเลยครับ คาดว่าวันพรุ่งนี้มันจะต้องออกจากที่กบดานมาดูซากบ้านครับถึงตอนนั้นคนของเราก็จะเอาตัวมันมารีดข่าวครับเจ้านาย ดีจุดอื่นล่ะทำไมลงมือไม่ได้ เจ้าพ่อวงการก่อสร้างระดับประเทศถามพลางกัดกรามในตอนท้าย อย่างสำนักงานทนายความของไอ้ทนายเทวินตอนนี้เพื่อนทนายและลูกน้องของมันแตกตื่นกันหนักจ้างตำรวจเกือบ10 นายเฝ้าโดยยกป้อมยามเคลื่อนที่มาตั้งตรงหน้าสำนักงานเลยครับ โดยย้ำจุดนี้ยกเลิกให้คนของเราไปเฝ้าบ้านเมียหลวงของไอ้เทวินกับธนาคารโผล่เมื่อไรเอาตัวมารีดข่าวเมื่อนั้น ครับผม อีกจุดบ้านเมียน้อยไอ้เทวินล่ะ ศักดิ์ระพีถามอีก จุดนี้ก็ยังลงมือไม่ได้ครับเพราะมีพนักงานรปภ.จากไหนไม่ทราบมาเฝ้าเกือบ10 คนเหมือนกัน บ้าแล้วบ้านเมียหลวงทำไมไม่มีใครเฝ้าถึงได้ลงมือทำงานสะดวกง่ายได้อย่างนั้นวะ ตอนแรกมีคนเฝ้าครับแต่คืนนี้ไม่มีคนเฝ้าคนของไอ้แสนจึงทำงานสะดวกครับมันรายงานมาแบบนั้น งั้นเลือสั่งการไอ้แสนให้ลูกน้องมันไปสืบดูซิที่บ้านเมียน้อยทนายเทวินรปภ.พวกไหนเฝ้าทำไม ครับผม จุนรับคำพร้อมกับเดินออกไปจากห้องนั้นเพื่อใช้โทรศัพท์สั่งงานตามปกติ สัญญาณโทรศัพท์มือถือของศักดิ์ระพีดังขึ้นเด็กรับใช้รีบถลามากดปุ่มยกขึ้นพูดเสียงเพราะเนื่องจากฝึกมาดิบดี สวัสดีครับ ขอสายคุณศักดิ์ระพี จากไหนครับ จากคนชื่ออิทธิที่ปาดจมูกศักดิ์ระพีไง หา เด็กรับใช้วัยรุ่นซึ่งอ่อนประสบการณ์ถึงกับหลุดปากเสียงดังเบิกตากว้าง ใครโทรมาว่าไอ้ทิน อิทธิครับเจ้านาย บอกพร้อมกับยื่นมือถือให้แทนที่จะจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นปิดมือถือเสีย ศักดิ์ระพีลืมความเจ็บปวดสิ้นความข้างแค้นมาแทนที่จึงตะเบงเสียงใส่มือถือ กูศักดิ์ระพีพูดโว้ยไอ้สัตว์ เบาๆก็ได้ไม่ใช่อะไรหรอกกูกลัวจมูกของมึงที่ทำใหม่จะหลุดเพลออกเพราะมึงตะเบงเสียงจนเกินไป <laughs> มึงจะเอายังไงกันแน่วะไอ้อิทธิ กูต้องการให้มึงล้มเลิกที่จะตามล่าพวกกูเสียทีไม่เช่นนั้นกูจะปาดคอมึงเลยคราวนี้ <laughs> ไอชาติหมาแน่จริงมึงมายิงกับกูตัวต่อตัวสิวะ ศักดิ์ระพีโพล่งเสียงหลงเพราะโกรธจัดแต่ทางโน้นวางหูไปเสียแล้วจึงปามือถือใส่ตู้โครมใหญ่สบถคนชื่อไอ้อิทธิเสียงดังลั่นห้องเหมือนกับคนบ้า บ้านสวนตลิ่งชันแต่อยู่ในเขตมีนบุรีถนนพระยาสุเรนลึกเข้าไปในซอย14เพียง40เมตรเท่านั้นบ้านหลังนั้นมีลักษณะเป็นบ้านสวนจริงๆคือผลหมากรากไม้ขึ้นเต็มเกือบทุกชนิดบนเนื้อที่เกือบ3ไร่ด้านในจอดรถไว้ที่ร้านอาหารโต้รุ่งหน้าการประปาตามที่อิทธิสั่งการโดยอิทธิสั่งตามที่ปานบอกมาอีกทีตามแผนการนี้รับสุดยอดของคืนนี้ การจอดรถไว้แบบนี้ไม่มีใครสงสัยใดๆทั้งสิ้นต่างก็เข้าใจว่าเข้าไปกินอาหารเหมือนแขกคนอื่นๆแต่อิทธิกับดนัยเดินทะลุประตูหลังออกสู่ซอย14ตามที่ปานบอกมาทางโทรศัพท์คนทั้งสองแฝงกายกับความมืดในซอยนั้นเพื่อไปบ้านสวนตลิ่งชัน ดนัยกระซิบถามขณะเดินเข้าซอย บ้านใครคุณยังไม่ได้บอกผมเลย บ้านรัฐมนตรีวีระชัย ฮะ ดนัยหลุดปากเบาๆถึงกับฉุดข้อมืออิทธิเอาไว้ คุณคิดดีแล้วหรืออิทธิที่จะบุกรุกบ้านรัฐมนตรีในยามวิกาลเช่นนี้ ครับเพราะผมกับไอ้ปานวางแผนการนี้มานานแล้ว อิทธิมันโตบอกเบาๆ ผมไม่กล้าจริงๆเพราะต้องมีรปภ.มีตำรวจทหารเฝ้า ไอ้ปานมันเคลียร์แล้วถ้ามันมารับเราที่ประตูบ้านเล็กแต่ถ้าไม่เคลียร์มันจะไม่มารับเราครับ เอ๊ะแบบนี้แสดงว่าไอ้ปานรู้จักที่ทางบ้านรัฐมนตรีดีนะสิแบบนี้ ครับน้ามันเป็นคนเฝ้าบ้านหลังนี้ไอ้ปานมันมานอนกับน้ามัน 2-3 ครั้งจึงดูที่ทางดี อ๋อค่อยยังชั่วงั้นคุณบอกผมชัดๆสักทีสิบุกบ้านรัฐมนตรีทำไมนะ หาข่าวครับ อิทธิบอกสั้นๆ ข่าวอะไรบ้างดนัยถามทั้งที่คุยกันมาแล้วแต่นิสัยทนายความมักละเอียดละออไปเสียหมดกลัวดื้อๆด้วยทั้งที่ตอนนี้สวมวิญญาณโจร ทุกๆข่าวครับเพื่อประโยชน์ต่อหมู่คณะเราซึ่งผมก็บอกไม่ได้ว่าจะได้ข่าวอะไรหรือจะไม่ได้เลยก็ได้ครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชค เกิดโดนจับได้ว่าเราบุกรุกล่ะ ทนายความถามประโยคนี้จนได้ คุณดนัยหนีไปทันทีผมกับไอ้ปานจะรับหน้าทุกอย่างแม้ความตายครับ อิทธิบอกเบาๆแต่หนักแน่นชัดเจน งั้นก็โอเคครับดนัยเผลอแสดงท่าแท้จนได้แต่ทว่าอิทธิไม่คิดอะไร จากนั้นคนทั้งสองก็เดินเลียบซอยเข้าไปจนถึงบ้านพักผ่อนของรัฐมนตรีวีรชัยเพราะเป็นสสฝั่งธนเมื่อเดินเลียบไปจนถึงประตูเล็กมีสัญญาณไฟฉายดวงเล็กส่องให้เห็นทันที ไอ้ปานเคลียร์แล้วใช่ไหมดนัยหันมากระซิบถาม ครับ วินาทีนั้นอิทธิกับดนัยพลุบเข้าประตูเล็กปานรีบปิดในทันใดพลางถามขึ้นเบาๆ ไหนว่าคุณตายจะมาด้วยไม่ใช่หรืออิทธิ เฮ้ยมันเรื่องอะไรที่น้องสาวอัวจะมาในสถานที่แบบนี้วะมืดๆค่ำๆด้วยหรือลือมีแผนชั่วร้ายวะปาน ดนัยถามไม่จริงจังเท่าใดนัก ถามอิทธิมันสิครับมันมีแผนการแน่นอน ปานเหล็กไหลกลับบอกเป็นงานเป็นการแต่โยนให้อิทธิเสีย ครับผมมีแผนการแต่คงบอกตอนนี้ไม่เข้าเหตุการณ์เราไปข้างในกันเถอะเฮ้ยไอ้ปานทุกอย่าง เรียบร้อยเฮ้ยมาแล้วอิทธิมึงกับคุณดนัยมาทางนี้ ปานรีบนำคนทั้งสองไปทางด้านหลังบ้านซึ่งบ้านสวนแห่งนี้เป็นบ้านชั้นเดียวแบบแปลนบ้านนั้นปลูกแบบง่ายๆก่ออิฐถือปูนเหมือนบ้านทั่วไปแต่ทว่าปานกลับพาดนัยกับอิทธิไปทางด้านหลังบ้านซึ่งมีช่องที่โดนเจาะไว้ดูความเคลื่อนไหวในบ้านเฉพาะแต่ก็แนบเนียนพอดู เมื่อปานพาคนทั้งสองมาประจำรูที่แอบดูแล้วมันรีบไปทำหน้าที่แทนน้าของมันคือเปิดปิดประตูรั้วบ้าน ผมพอจะเข้าใจบ้างแล้วที่นี่ไม่มีรปภใดๆมีแต่น้าไอ้ปานเพราะบ้านสวนร่มครึ้มหลังนี้รัฐมนตรีมีไว้เชือดไก่หลงใช่ไหมล่ะ ครับ อิทธิรับเบาๆ งั้นคุณบอกผมมาเสียดีๆคุณมีแผนอะไรในการพาน้องสาวผมมาที่นี่ ต้องตอบคำถามผมเดี๋ยวนี้เพราะเวลานี้เราเท่ากับเป็นมนุษย์ถ้ำมอง เผื่อมีผู้หญิงที่รัฐมนตรีวีรชัยพามาเป็นคนที่คุณตายรู้จักและได้ข่าวสารที่ดีเราก็สาวกันได้ถูกทางยังไงครับทุกวันนี้เราสาวแบบไร้ทิศทางจับต้นชนปลายไม่ถูกจริงๆอ๋องั้นก็แล้วกันไป ขณะนั้นเสียงรถยนต์คลานเข้ามาในบริเวณหน้าบ้านคนทั้งสองใจระทึกเพราะคาดเดาไม่ถูกว่ารัฐมนตรีจะพาเหยื่อชนิดไหนมาอ้อหรือกระดังงาลนไฟดนัยรีบกระซิบก่อนที่รัฐมนตรีวีรชัยจะเข้ามาในบ้าน ไอ้ปานมันปลอมเป็นน้ามันงั้นเหรอ ครับแต่มันกล่อมน้ามันหลับไปแล้วก่อนหน้านี้รัฐมนตรีวีรชัยจำมันไม่ได้หรอกเพราะมันกับน้ามันเหมือนกันมากมันก็คงอาศัยแสงไฟช่วยด้วย ดนัยพยักหน้ารับรู้ในความมืด เสียงเปิดประตูเข้ามาในห้องรับแขกดนัยกับอิทธิแนบหน้ากับช่องเล็กๆคนละช่องตามที่ปานเคลียร์ล่วงหน้าเอาไว้แล้วแม้จะไม่เห็นชัดเจนแต่ก็พอรู้ว่าใครเป็นใครภายในห้องนั้นสว่างจ้ามองเห็นได้ชัดว่ารัฐมนตรีวีรชัยก้าวเข้ามาในห้องโดยประคองใครมาด้วยอิทธิกับดนัยถึงกับผงะเมื่อหญิงสาวที่เป็นของเล่นของนายวีรชัยคือคนที่ทั้งสองรู้จักดี รติรมสมุหบัญชีดนัยกับอิทธิใจระทึกเมื่อภายในห้องนั้นสาวใหญ่ถูกพามานั่งที่โซฟาด้วยอาการมึนเมานิดๆจากนั้นเธอก็โดนวัวแก่เลาะเหลี่ยมหญ้าอ่อนอย่างละเอียดไม่บุ่มบามแต่อย่างใด รัฐมนตรีวีรชัยนั้น50แก่ๆแล้วส่วนรติลมนั้นเพียง30ยังไม่เต็มด้วยซ้ำถือว่ายังสาวพริ้งอยู่ ภายในห้องนั้นปานเมื่อปิดประตูเรียบร้อยเดินเป็นวิ่งไปที่เบนซ์คันนั้นรีบเปิดประตูให้เจ้านายแทนผู้เป็นน้าโดยนุ่งเสื้อผ้าเหมือนกันด้วยพูดภาษาอีสานกับวีรชัยจากนั้นมันก็หลบฉากไปเลยเพื่อไม่ให้ฝ่ายหญิงต้องเคอะเขินรติรมมึนเมาไม่น้อยเธอโดนจูบลูบไล้แบบวัวเคยค้าม้าเคยขี่จึงพร้อมทุกเมื่อไม่มีปิดป้องใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเดียวเธอก็ตัวลอยเพราะโดนอุ้มเข้าห้องนอนเสื้อผ้าหลุดลุ่ยหลังจากถึงเตียงนอนแล้วเรือนร่างอวบอัดเต่งตึงเต็มที่นอนอ้าซ่าขาวโพลนรอรับการสัมผัสกระแทกกระทั้นด้วยความพร้อมสุดขีดในตาปลือเยิ้มบิดตัวเป็นเกลียวสมันเรือนร่างอวบอันพร้อมที่จะให้พยักขย่ำและพร้อมที่จะให้ขย่ำจมเขี้ยวด้วย รัฐมนตรีวีรชัยเปลื้องเสื้อแสงตนเองแบบถนัดมือไวแต่ต้องรีบกุมไว้เนื่องจากนิทราสายันเหลือเกินแต่รัฐมนตรีไม่ละความพยายามรีบเข้าคลุกเรือนร่างงามอย่างมีชั้นเชิงและประสบการณ์รติรมสมุหบัญชีสาวแบงค์ครวญครางหนักแบบไม่ต้องออมเสียงกันทั้งๆแค่โดนเฟ้นฟอนเท่านั้นถ้าเข้าได้เข้าเข็มจะขนาดไหน เกือบครึ่งชั่วโมงอาวุธประจำกายของท่านรัฐมนตรีก็ยังผีเข้าผีออกประเดี๋ยวพยักหน้าประเดี๋ยวสายหน้าเอาเข้าจริงๆนิทราสายันสนิท ผมเป็นยังไงไม่รู้ถึงเป็นแบบนี้ไปได้ วีรชัยบอกเสียงหงุดหงิดที่ความเป็นชายของตนเองไม่ยอมผงาด งั้นท่านจะต้องจูบตรงนั้นให้รติ เธอออกคำสั่งอย่างรู้แรงกันดี โดยไม่ต้องให้เตือนซ้ำวีรชัยรีบทำหน้าที่ทันทีจูบสะบัดแทนไอ้จ้อนที่ไม่เอาไหนซึ่งแรกๆก็สะบัดร้อนสะบัดหนาวท้ายสุดสะบัดเย็นสนิทกลายเป็นดักแด้ตัวโตไปแล้วลีลาการให้ความสุขชนิดนี้วีรชัยกินขาดรติรมครวญดิ้นปัดปัดแล้วก็บรรลุสุขาวดีจนได้ นานเท่านานวีรชัยจึงรีบถอนใบหน้าจากประติมากรรมล้ำเลิศนั้นรีบเข้าห้องน้ำแล้วมานอนกอดเรือนร่างงามนั้นพลางกระซิบที่รูหูขาวพอง ผมขอโทษทีที่ให้ความสุขคุณไม่เต็มที่ ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วท่านต้องรักษาสุขภาพหาเวลาพักผ่อนให้มากๆและหายามารับประทาน ใช่ผมจะต้องหายามากินแล้วขืนเป็นเช่นนี้ชีวิตหมดสนุกไม่มีความหมายแน่ ค่ะท่านคะเราพูดกันเรื่องงานเถอะที่นี่ปลอดภัยดี คืนนี้ผมก็มีเรื่องงานจะพูดกับคุณหลายเรื่องคุณพูดมาก่อนสิรติ ท่านอิทธิมันทำไมรอดตายครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ดิฉันก็ตกที่นั่งลำบากสิคะขนาดคนของท่านคือมือสังหารชั้นเยี่ยมแล้วยังเก็บอิทธิไม่ได้ดิฉันนอนไม่หลับเลย เฮ้อพูดถึงเรื่องนี้ผมอยากกระอักเลือดเป็นริมๆเสียเหลือเกินคุณรู้ไหมนอกจากคนของผมจะฆ่ามันไม่ได้แล้วนะมันยังตัดใบหูของสักละพีข้างหนึ่งหลังสุดมันตัดจมูกไปด้วยตอนนี้สักละพีนอนให้หมอทำจมูกให้ใหม่แค้นไหมล่ะคุณ หามีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือคะเนี่ยท่าน ทำไมจะไม่มีล่ะแต่เราปิดข่าวเงียบกริบทุกครั้งมันเจ็บใจต้องฝากรอยแค้นให้กับสักละพีนี่สิ อุ๊ยดิฉันกลัว รติรมผวาเฮือกเฮือก คุณใจเย็นๆมันไม่ทำอะไรคุณหรอกเพราะตอนนี้มันหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ไม่กล้าโผล่หน้าให้พวกเราเห็นเพราะผมกับสักละพีสั่งมือสังหารทุกคนพบเห็นอิทธิกับพวกของมันที่ไหนให้เก็บที่นั่นในทันที